สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ แตกกระจายขบวนโดรนพลีชีพยูเครนถล่มขบวนยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซีย เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และปืนใหญ่เทพยูเครนทำลายทหารรัสเซียที่ประจำการอยู่ในฐานที่มั่นจนทำให้ดับสยองคาตึก และปืนใหญ่เทพยูเครนทำลายรถถังเทพ T-90M ของกองทัพรัสเซียโดนแม่นเต็มๆแตกกระจาย และกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพตามไล่ล่ารถทหารรัสเซียที่วิ่งอย่างเร็วจีไปรษณีย์จ๋าสุดท้ายไม่รอดถูกโดรนพุ่งใส่เน้นๆเสียหายวอดวายไฟลุกท่วม และกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพถล่มโรงไฟฟ้าของประเทศรัสเซียเสียหายยับเยิน เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่โดรนพลีชีพนะครับของกองทัพยูเครนได้ตามถล่มไล่ล่ารถถังเทพของกองทัพรัสเซียและได้สอดแนมพบว่ามีรถถังเทพรัสเซียรุ่น T-72B วิ่งมาในพื้นที่แนวหน้าการรบนะครับแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับเมื่อถูกโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนจับตาดูตลอดเวลาและนำมาสู่การโจมตีบินเข้าใส่จากข้างหลังนะครับพี่น้องที่กำลังจะพุ่งใส่ตรงนี้นะครับเข้าไปแล้วและเขาทำการซัดตึ้มไปแล้วนะครับพี่น้องส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีรถถังเทพที่เป็นเหล็กแข็งๆนะครับ T-72B ของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินแต่กระจัดกระจายกลายเป็นรถถังปิ้งไก่ดีๆนี่เองนะครับไฟลุกโชติช่วงชัชวาลเลยทีเดียวเสียหายยับเยินและคาดว่าทำให้พลประจำรถถังทั้งผู้บังคับรถถังพลยิงพลขับรถถังดูยังไงก็ไม่น่ารอดนะครับพี่น้องขนาดเหล็กแข็งๆยังไฟลุกขนาดนั้นชิ้นเนื้อของทหารรัสเซียผู้รุกรานคงจะหากันไม่เจอเลยทีเดียวพอขนาดรถถังเทพ T-72B ของรัสเซียที่เป็นเหล็กแข็งๆนะครับที่ว่าเก่งนักเก่งนะยังกลายเป็นเศษเหล็กดีๆนี่เองนะครับจากการพุ่งใส่ที่แม่นยำและพุ่งใส่ถูกจุดด้วยนะครับที่พุ่งใส่น่าจะเป็นบริเวณที่มีกระสุนปืนใหญ่รถถัง T-72B ของกองทัพรัสเซียประจำการอยู่นะครับพุ่งใส่แบบนี้ก็ทำให้กระสุนปืนใหญ่รถถังรวมถึงแรงระเบิดของโดรนโจมตีของกองทัพยูเครนแตกระเบิดพร้อมกันซัดตึ้มพร้อมกันแบบนี้นะครับพี่น้องเกิดไฟลุกโชติช่วงชัชวาลอย่างกับไฟบรรลัยกันก็ว่าได้นะเพราะว่ารุนแรงเหลือเกินขนาดมองไกลๆยังแรงขนาดนี้นะครับร่างของทหารรัสเซียคงแตกกระจายไปทุกทิศทุกทางแน่นอนนะครับพี่น้องจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองนะครับแทนที่จะเอาชีวิตตัวเองเอายุทโธปกรณ์ของตัวเองอยู่บ้านตัวเองดีๆแต่เอาชีวิตของตัวเองและยุทโธปกรณ์ของตัวเองอย่างรถถังคันนี้มาลุกลามประเทศยูเครนสุดท้ายก็ได้ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับ และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ชะตาขาดแล้วของทหารรัสเซียผู้รุกรานที่ประจำการอยู่ในฐานที่มั่นแห่งหนึ่งนะครับและถูกตรวจจับได้ด้วยน้ำมือของโดรนสอดแนมของยูเครนและยังมีการยกมือขึ้นด้วยนะครับพี่น้องใส่โดรนของยูเครนแบบนี้นะครับยั่วบาทาชั้นสุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับเมื่อถูกโดรนยูเครนจับได้แล้วโดรนยูเครนก็ส่งพิกัดไปให้หน่วยอาวุธหนักของยูเครนและตามมาโจมตีอย่างแม่นยำนะครับซัดตึมแบบนี้กระจายกระจายแบบนี้นะครับพี่น้องไม่น่ารอดแน่นอนสำหรับทหารรัสเซียผู้รุกรานที่มายกมือยั่วบาทาโดรนสอดแนมของกองทัพยูเครนสุดท้ายก็เป็นผลดีกับตัวเองนะครับเมื่อถูกกองทัพยูเครนจับได้จับจุดได้ดีกว่าเดิมนะครับและนำมาสู่การยิงที่แม่นยำด้วยอาวุธหนักของยูเครนซัดตึมแบบนี้ที่คาดว่าน่าจะเป็นจรวดไฮมาหรือเปล่านะครับพี่น้องหรืออาวุธหนักอื่นๆนะครับที่ถล่มโจมตีได้อย่างแม่นยำส่งผลให้ทหารรัสเซียที่ประจำการอยู่ในบ้านหลังนี้ดับเกลื่อนดับสยองกลายเป็นปุ๋ยคาซากตึกปรักหักพังในฐานที่มั่นของตัวเองที่หลบอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับพี่น้องที่ทำหน้าสลอนอยู่แบบนี้นะครับสุดท้ายก็คิดผิดแน่นอนนะครับเมื่อเอาชีวิตเอาร่างกายมารุกรานประเทศยูเครนตามคำสั่งของเผด็จการปูตินที่เผด็จการปูตินชั่วร้ายนั้นนั่งอยู่ในห้องแอร์จิบกาแฟเย็นแค่นั้นนะครับสุดท้ายชะตาขาดแต่ปูตินยังไม่ชะตาขาดนะครับมีแต่ลูกน้องของปูตินชะตาขาดก่อนนะครับพี่น้องจากการที่ลูกน้องของปูตินนั้นมาตายแทนปูตินนั่นเองนะครับเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้ไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของปืนใหญ่ยูเครนเช่นกันนะครับเมื่อได้มีการสอดแนมจากโดรนสอดแนมของยูเครนตรวจจับได้ว่ามีรถถังเทพของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินประจำการอยู่ในพื้นที่แนวหน้าการรบนะครับและสุดท้ายก็ชะตาขาดเมื่อโดรนสอดแนมของยูเครนส่งพิกัดไปให้หน่วยปืนใหญ่ของยูเครนและตามมาด้วยการยิงที่แม่นยำใส่รถถังเทพของกองทัพรัสเซียคันนี้ที่ระบุว่าเป็นรถถังเทพรุ่น T-90M นะครับพี่น้องที่นำมาเล่นงานทหารยูเครนแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดเองนะครับเมื่อถูกโดรนสอดแนมจับได้และนำมาสู่การยิงที่แม่นยำด้วยหน่วยปืนใหญ่ของยูเครนแบบนี้ซัดตึ้มแบบนี้ในที่สุดนะครับพี่น้องส่งผลให้แตกกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางเลยนะครับมองไกลๆอาจจะเบาหน่อยนะครับแต่อยู่ใกล้ๆคงจะแรงน่าดูคาดว่าทำให้ทหารรัสเซียผู้รุกรานดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้นไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปอีกแล้วนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองที่อยู่ดีว่าดีไปรุกรานเขาก่อนสุดท้ายก็ได้กลายเป็นแค่ปุ๋ยดีๆนี่เองนะครับหรือให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปนั่นเองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของโดรนพลีชีพของยูเครนอีกแล้วที่ได้ตามไล่ล่ายานพาหนะของทหารรัสเซียผู้รุกรานนะครับที่ขับมารุกรานประเทศยูเครนสุดท้ายก็เกิดไฟลุกบริเวณรถของเขานะครับเมื่อถูกโดรนพลีชีพของยูเครนถล่มใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับจนทำให้วิ่งหนีหางจุกตูดเอาตัวรอดไปก่อนนะครับแต่คนที่ถูกโจมตีหนักก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะครับไม่ตายก็หางเหลืองแน่นอนงานนี้ถูกโดรนพลีชีพของยูเครนพุ่งใส่ไปซะขนาดนั้นถึงจะวิ่งเร็วจีไปรษณีย์จ๋าแค่ไหน สุดท้ายก็กลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยดีๆนี่เองนะครับไฟลุกจุดติดบริเวณยานพาหนะของเขาด้วยแบบนี้ครับพี่น้องก็เป็นคลิปที่รุนแรงอยู่พอสมควรไม่รู้ว่าแอดมินจะลงได้หรือเปล่านะครับถ้าลงได้ก็จะเห็นคลิปนี้นะครับถ้าลงไม่ได้อาจจะต้องเบลอบางส่วนนะครับที่แสดงให้เห็นว่าทหารรัสเซียผู้รุกรานถูกกำจัดด้วยน้ำมือของโดรนพลีชีพราคาถูกของกองทัพยูเครนอย่างต่อเนื่องนะครับถูกซัดตึ้มซัดตึ้มอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองนะครับที่อยู่ดีไม่ว่าดีไปรุกรานไปปล้นประเทศยูเครนก่อนตามคำสั่งของเผด็จการปูตินสุดท้ายก็กลายเป็นแค่ปุ๋ยแค่เศษเหล็กดีๆนี่เองในแดนของยูเครนนะครับเพราะว่าไปทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นผลงานของโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนอีกแล้วที่งานนี้ไม่ได้โจมตีในประเทศยูเครนในแดนที่รัสเซียปล้นไปนะครับมาโจมตีที่ประเทศของรัสเซียเลยทีเดียวที่โจมตีโรงไฟฟ้าของประเทศรัสเซียที่ระบุว่าอยู่ในเมืองลอตตอฟนะครับของประเทศรัสเซียเป็นเป้าโจมตีของโดรนพลีชีพคามิคาเซ่ของยูเครนจนทำให้พุ่งใส่และเสียหายยับเยินตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับพี่น้องเกิดกลุ่มควันดำทะมึนลูกไฟพุ่งนะครับและแสงไฟเกิดขึ้นด้วยนะครับพี่น้องที่โจมตีทั้งกลางวันกลางคืนที่กองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพจำนวนมากมาตามไล่ล่าตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับทางกองทัพของกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาเลยนะครับพี่น้องส่งผลให้โดยเฉพาะโรงไฟฟ้ารวมถึงคลังน้ำมันนะครับที่เป็นแหล่งการส่งกำลังบำรุงหรือเป็นแหล่งเกี่ยวกับทางทหารของกองทัพรัสเซียถูกทำลายเสียหายย่อยยับไปแบบนี้ไม่สามารถใช้ไฟฟ้าแห่งนี้จากโรงไฟฟ้าแห่งนี้ได้นะครับพี่น้องจากการถูกโจมตีของโดรนพลีชีพคามิคาเซ่ของยูเครนไปเรียบร้อยแล้วนะครับและยังมีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคอัสตราคานด้วยนะครับพี่น้องของประเทศรัสเซียถูกโดรนของยูเครนโจมตีอย่างแม่นยำเช่นกันนะครับพี่น้องงานนี้ก็ทำให้ไฟลุกโชนชัชวาลอีกแล้วนะครับบริเวณโรงไฟฟ้าบริเวณดังกล่าวนะครับส่งผลให้ทหารรัสเซียรวมถึงประชาชนชาวรัสเซียที่อยู่ในเมืองแอสตราคานใช้ไฟฟ้าไม่ได้นะครับพี่น้องจะได้รู้ซะบ้างนะครับว่าการที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เป็นอย่างไรนะครับเจ็บปวดแค่ไหนเดือดร้อนแค่ไหนการที่ไฟไหม้บ้านคนอื่นเขานะครับงานนี้ประเทศรัสเซียก็รู้ซึ้งบ้างซะแล้วนะครับว่าการที่ไฟไหม้บ้านตัวเองนั้นรู้สึกเจ็บปวดมากมายเหลือเกินนะครับจากการที่ไฟไหม้บ้านตัวเองไฟไหม้โรงไฟฟ้าทำให้ไฟฟ้าของตัวเองดับไปนั้นยูเครนเขาโดนมาก่อนเยอะแล้วนะครับงานนี้ประเทศรัสเซียก็โดนซะบ้างนะครับเพราะว่าไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวรัสเซียเองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินได้ขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีไว้ต่อไปขอบคุณมากครับ